ส่วนในประเด็นที่มันเป็นนิติสงครามจริงๆอะนะ มันเกิดกับพรรคสีน้ำเงินล่าสุดก็คือคุณณัฐพรโตประยูร ทุกคนจำชื่อนี้ได้ไหม คนที่ไปร้องยุบพรรคอนาคตใหม่
จำได้จำได้
แล้วทำสำเร็จ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะ พวกนี้เขาก็จะเริ่มกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ
คุณณัฐพรนี่
ด้านการยุบพรรค
ล่าสุดนี่ไปยื่นคุณอนุทินใช่ไหมคะ
ยื่นให้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณากรณีว่าพรรคภูมิใจไทยล้มล้างการปกครอง
อ่าใช่
โดยตามกฎหมายคือยื่นผ่านอัยการสูงสุดนะคะซึ่งอัยการสูงสุดก็มีเวลา
อืม
15 วันที่จะพิจารณา ล่าสุดคุณณัฐพรเนี่ยก็พูดตอกย้ำถึงเหตุผลของตัวเองนะคะ ที่ไปยื่นให้อัยการสูงสุด ส่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยล้มล้างการปกครอง ก็บอกว่าด้วยเหตุที่ว่ารัฐธรรมนูญมันมีการแบ่งนะคะ เสาหลักฝ่ายบริหารนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ แต่ละฝ่ายก็มีหน้าที่ของตนเองนะคะ แล้วก็พูดถึงปัญหาที่ว่าถ้าเกิดว่ามีพรรคการเมืองเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ เสียนะคะในเรื่องของดุลอำนาจ
อ่า
ก็เลยมองว่าขบวนการเนี้ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะคะ ก็เตรียมละคุณณัฐพรเตรียมว่าถ้าพ้น 15 วันนี้แล้วอัยการสูงสุดยังไม่สั่งอะไรก็จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง
อ่า
หลังจากนั้นจะไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรคอีก ตามความถนัดของเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ ทีนี้ประเด็นนี้พอไปเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยเนาะในฐานะของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสื่อก็คุณอนุทินก็ต้องโดนสื่อถามความเห็นเหมือนกันนะคุณอนุทินก็พูดบอกว่าเป็นใครก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วตนไม่ได้มองอะไรเลยนะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีสาระอะไรที่ควรจะเอามาเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยได้เลยนะคะผู้สื่อข่าวก็บอกว่ามั่นใจหรือไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยจะไม่เข้าข่ายความผิดตามคำร้องยื่นยุบพรรคของคุณณัฐพร คุณอนุทินก็บอกว่า เราก็ไม่เคยทำอะไรผิดสมาชิกพรรคทุกคนเองก็ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติเขาก็ทำหน้าที่สสทำงานในส่วนของเขาเพราะฉะนั้นขอย้ำว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะทำผิดในการเข้าข่ายตามนั้นได้เลยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าคุณณัฐพรเองเนี่ยยื่นกล่าวหาในเรื่องของการล้มล้างการปกครอง คุณอนุทินนี่หัวเราะนิดหนึ่งนะคะมีหัวเราะขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถามอีกว่าคุณณัฐพรเองเคยยื่นยุบพรรคก้าวไกลมาแล้วนะคุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นใครวันนี้ผมเองก็ยังไม่รู้จักเลย ยุบพรรคใครจะไปยุบกันได้นะคะใครทำผิดมาทุกคนก็ยื่นได้ไม่ใช่ฝีมือหรือผลงานอะไรทั้งนั้นคือก็ต้องว่ากันตามความผิดน่ะ ถ้ามีใครทำผิดก็เขาก็ยุบได้ทีนี้ถามว่ามั่นใจว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองใช่ไหมคุณอนุทินก็บอกว่าไม่มีครับมั่นใจไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วถามว่า อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของสวและที่ไปรายงานตัววันนี้นะคะคุณอนุทินก็ต้องพูดไปเลยบอกว่าไม่ทราบเลยนั้นมันเป็นเรื่องของอำนาจนิติบัญญัตินะคะขอไม่ไปยุ่งเกี่ยว
ค่ะ โบได้ดูคำร้องของคุณณัฐพรโตประยูรแล้วอะพบว่าเขาแค่ไป
ค่ะ
copy and paste มาจากข่าวจากสื่อมวลชนเลยค่ะไม่มีอะไรใหม่จากสื่อมวลชนการมาร้องในจังหวะเนี้ยนะ
อืม
มีเหตุผลเดียวเลยพี่แป๋ว คือจองเรื่อง เอาพื้นที่ข่าวไว้ก่อน
อ่า
พอร้องตอนนี้ไม่มีทางที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งอะไรได้
อืม
ให้ผิดได้เลยนะเพราะว่าตัวคดีอ่ะมันยังไม่จบ
อืม
คดีเนี้ยใช้เวลาเป็นปีแน่นอนนึกออกไหม
คือมันต้องผิดก่อนไงแล้วถึงจะไปเชื่อมโยงได้ใช่ไหมคะมัน่เหมือนกับคนที่เขาออกมาบอกว่าเดี๋ยวจองจะฟ้องกลับคนเนี่ย
ใช
เหมือนกับมันมีทาง อดีตสวหรือน่าจะเป็นอดีตสวคนหนึ่งอ่ะใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นฟ้องกลับ
อืม
นะคะฝั่งของ DSI หรือฝั่งใครก็ได้ที่มาร้องซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการฟ้องร้องแบบนี้ก็ต้องรอว่าให้ศาลเนี่ยเขาตัดสินก่อนว่าผิด ถ้าเกิด
คือตัวคดีหลักมันต้องจบก่อนว่ามีการโกงจริง
สมมุติ ใช่ ใช่มันสมมุติว่าเดี๋ยววันนี้ DSI เนี่ยไปร้องเรื่องของสวเขาดำเนินการใช่ไหมคะทีนี้ถ้าหากว่าศาลเนี่ยฟันว่าคดีหัวสวเนี่ยผิดจริง หรือถ้าศาลฟันว่าไม่ผิดฝั่งของสวเนี่ยเขาถึงจะร้องกลับได้ไง ถึงตอนนั้น
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องใช่เป็นเรื่องของเขา
ใช่ใช่เป็นอีกขั้นตอนไปใช่
ค่ะแต่ส่วนถ้าจะอยากจะมายุบพรรคหรืออะไรเนี่ยอย่างน้อยคดีหลัก
ต้องจบก่อน
ที่ว่ามีการโกงจริงและเกี่ยวข้องเนี่ยต้องจบก่อนดังนั้นคุณณัฐพรเนี่ยเขาแค่อยากจะมีพื้นที่สื่อตอนนี้เท่านั้นเองอะแล้วสุดท้ายศาลยกคำร้องไปก็จบ
ใช่ อืม ก็พูดง่ายว่า
<laughs> ก็เลยไม่รู้จะทำทำไมตอนนี้ไง
ก็ทำได้เพื่อการยื่น
ใช่
เพื่ออะไรเพื่อเหมือนให้มีชื่อตัวเองมาเคลื่อนไหวอ๋อ
ให้มีชื่ออยู่ในสื่อใช่ใช่
นั่นแหละ
ซึ่งต้องบอกว่าก็ อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมกับนักร้องคนอื่นด้วยไหม
อืมอืม
ถ้าคนอื่นที่เขาแบบตั้งใจทำเรื่องให้มันได้มรรคได้ผลแล้วเขาเตรียมจะยื่นในจังหวะที่คดีมันจบเงี้ย
อืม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 
เอาก็กลายเป็นว่าคุณณัฐพรมาแซง
เออใช่
แต่อันนี้พูดเล่นนะคะแต่ว่าเรื่องจริงๆก็คือว่าไอ้เรื่องยุบพรรคเนี่ย คือจะทำกันอีกกี่พรรค คือมันกลายเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่ขัดกับหลักการประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง
อืม
ว่าอยู่ๆเอะอะอะไรก็หาเรื่องยุบพรรค ซึ่งแน่นอนรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดช่องไว้ให้ทำแบบนี้
อืม
แต่ตัวรัฐธรรมนูญเองวันนี้ต้องถูกตั้งคำถามนะ
อืม
จะเอาอย่างเงี้ยเอาอีกกี่พรรคเนี่ย เอาเท่าที่ล่าสุดเนี่ยมีอะไรไทยรักษาชาติ พรรค อนาคตใหม่พรรคก้าวไกล
ก้าวไกล อืม
คือคุณจะเอาให้หมดทุกสีเลยแล้วก็วนไปอย่างเงี้ยเหรอ
คือ เราก็ไม่รู้
แล้วทุกครั้งที่มันวนไปเขาไม่ได้หายไปแต่เขาแค่ต้องเอาแถว2แถว3ขึ้นมา
อืม
แล้วคุณก็ได้คนที่ศักยภาพด้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อืมอืมคือจริงๆตามหลักการของรัฐธรรมนูญที่มันจะมีไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดในโลกอะเนาะ
ๆอืม
ควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่มีไว้แล้วเพื่อที่จะต้องทำให้ สังคมการเมืองไทยอะมันแข็งแรงมากขึ้นไง
ใช่ทำให้ประชาธิปไตยมันพัฒนา
แต่ว่าแบบเนี้ย แต่แบบเนี้ยมันยิ่งทำให้อ่อนแอมันเปิดช่องให้คนเหล่านี้เนี่ยออกมาเพ่นพ่านกัน
ถูก ใช่แล้ว
คือมันโอเคมันอาจไม่มีเอฟเฟกต์แต่มันบั่นทอนไง
มันบั่นทอนใช่คือเนี่ยคือการซ้อกร่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตยนะถ้าคุณไปดูรัฐธรรมนูญของประเทศที่ประชาธิปไตยมันมั่นคงได้เนี่ยเขาไม่มีการยุบพรรคง่ายๆนะคะจะยุบพรรคการเมืองไหนพรรคนั้นต้องมีพฤติกรรมเป็นแบบองค์กรก่อการร้ายเลยนะคะ
อืม อืม อืมอืม
องค์กรก่อการร้ายเลยหรือว่าถ้าจะเปลี่ยนระบอบการปกครองก็คือต้องชัดไม่ใช่แบบคุณโยงไกลสุดกู่เสร็จแล้วคุณก็ยุบถ้าคุณอยากยุบ
อืม อืมคือวันเนี้ยมันถ้าเราไปมองเห็นเราไปมีความพยายามเนาะเราเห็นว่ามีความพยายามของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะที่จะพยายามที่จะเล่นงานคู่แข่งทางการเมืองหรือคู่ต่อสู้ทางการเมืองอาจจะไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงแต่อาจจะเป็น
อืม
คู่แข่งโดยอ้อมนะคะที่จะพยายามแบบเข้ามาเรียกว่าขับเคลื่อนเรื่องนี้
เราไม่อยากแข่งกันแบบตรงไปตรงมาใช่ไหม
ประมาณนี้แล้วก็ใช้วิธีนี้แหละเพราะว่าเราเริ่มเห็นในการที่ถ้าเรามองว่านี่คือนิติสงครามอะนะที่พรรคสีน้ำเงินเองกำลังตั้งรับอยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ยเราก็เห็นความพยายามเรื่องนี้ตั้งแต่เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งจำได้ไหมคะที่เป็นประเด็นกับคุณสุขสมรวยอยู่ไงเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ออกมาชี้บอกว่าคุณกุสุมาวตีเนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อชื่อ คุณกุสุมานวตีสิริโกมุตเป็นสวสำรองนะคะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่ นั่นแหละที่ออกมาบอกว่ามีคลิปอะ
อืม
เนี่ยมีการฮั้วกันจริงแต่ดิฉันก็งงมีความย้อนแย้งในตัวเองเพราะว่า
อืมอืมอืม
เรื่องของเรื่องเกิดขึ้นจากตัวเองเนี่ยขอที่จะเข้าไป อยู่ในกลุ่มเดียวกับเขา
อันนี้กลายเป็นว่าตอนนี้สองฝ่ายเนี่ยพูดไม่ตรงกันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ทางคุณสุขสมรวยก็บอกว่าคุณกุสุมานวตีเนี่ย ขอเข้าไปพบหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะทางคุณกุสุมานวตีล่าสุดวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้อยากจะเจอคนแบบนี้ประมาณนี้
ใช่ อ๋อ
<laughs>
ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือมันต้นเรื่องมันเริ่มจากตัวคุณสุมาวตีเนี่ยจะขอเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วไปขอให้
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ขอเสียงไปเดินสายขอคะแนนเสียง
ที่มี power อ่ะ ขอให้ไปช่วยทีนี้พอทางนู้นเขาบอกมาว่าเต็มแล้วก็กลายเป็นว่ากลับมาด้วยความรู้สึกแค้นไง
อ๋อ
เพราะงั้นมันก็เลยถูกมองว่าในการกระทำคุณกุสุมาวตีมันคือการกระทำจากความแค้นส่วนตัว
อื ม
ด้วยจริงๆแล้วตัวเองอ่ะอยากเข้าไปอยู่ ในกลุ่มเดียวกับเขา แล้วก็ออกมาพอตัวเองไม่ได้ก็ออกมาแฉบอกว่าเขาฮั้วกัน ทั้งนั้นจริงๆอะถ้าเกิดเขาเข้าได้อะเขาแฉไหม
อื ม
แต่ถ้าสมมติว่าเขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้อะ
ก็ไม่เอาบอกพูดตรงๆนะพี่แป๋วไอ้สนามเนี้ยนะคนที่ได้สวสำรองก็ไม่ธรรมดาหรอก
มันอะ อันนี้แอบเชื่อส่วนตัวก็แล้วกันดิฉันเชื่อว่ามันก็ใช้วิธีการไม่ต่างกันนั่นแหละนะ
คือมันจะมีการขอคะแนนกันทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่า
เออ ใช่
ความผิดมันจะอยู่ที่ต้องมีการจ่าย หรือให้ผลประโยชน์ที่จะต้องมีหลักฐานนะมาฟังทางด้านของคุณสุขสมรวยที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่15พฤษภาคมนะคะในเรื่องในฝั่งของเขาเนี่ยคุณสุขสมรวยบอกว่า
อันนั้นแหละ
คุณกุสุมานวตีมาดักรอพบนายอนุทินที่สภาเรื่องสว ตัวเองก็เลยบอกว่าไม่รู้เรื่องแต่คุณกุสุมานวตีพยายามจะพบและพูดคุยให้ได้และด้วยความเป็นผู้ใหญ่ไม่อยากเสียมารยาทคุณอนุทินก็เลยให้โทรหาคุณสุขสมรวยแทนนะคะแล้วคุณสุขสมรวยก็เล่าต่อว่าพอคุณกุสุมานวตีโทรมาเนี่ยตัวเองก็แจ้งย้ำอีกครั้งว่าหัวหน้าพรรครวมถึงพรรคเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกสว
อืม อืม
และไม่สามารถเกี่ยวข้องได้แต่ที่สำคัญหัวหน้าพรรคได้เคยออกประกาศอันนี้จำได้คุณอนุทินเนี่ยเคยออกประกาศพรรคภูมิใจไทยเมื่อวันที่30เมษายน67เรื่องห้ามกระทำการโดยวิธีการใดๆในการเลือกสว
อืม
ซึ่งคนภูมิใจไทยได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอันนั้นคุณอนุทินเขาออกประกาศ ในฐานะที่เป็นทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็ในฐานะที่เป็นมท.1ซึ่งเขาต้องดูแลกระบวนการในส่วนระดับเขตด้วยนะก็เลยบอกว่าห้ามยุ่งนะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ดังนั้นข้อเท็จจริงจึงไม่เป็นอย่างที่นางสาวกุสุมานวตีใส่ร้ายหัวหน้าพรรคและพรรคภูมิใจไทยอันนี้ทางฝั่ง
ใช่ซึ่ง นั่นแหละ
ภูมิใจไทยเขาว่าแบบนี้นะคะ
คุณสุขสมรวยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะแล้วก็มีการได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกตินะคะว่าเอ๊ะเหตุใดในที่ประชุมคณะกรรมาธิการเนี่ยที่นำโดยนายฉลาดขามช่วงสส101ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฐานะประธานกรรมาธิการมีการนำบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง เข้ามากล่าวพาดพิงบุคคลที่3ให้ได้รับความเสียหายแล้วก็ยังมีการระบุชื่อชัดเจนเนื่องจากตามระเบียบวาระจริงๆเนี่ยมันมีประเด็นหนังสือร้องเรียน2เรื่องก็คือเรื่องของการร้องกกต.เลขากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็มีเรื่องของการขอให้กรรมาธิการเนี่ยเร่งรัดตรวจสอบกกต.เลขากกต.ให้ดำเนินการเป็นไปตามระเบียบแล้วก็ทำการสืบสวนสอบสวนโดยเร่งด่วน เท่านั้นเองแล้วก็ในการพูดในห้องประชุมกรรมาธิการเนี่ย ก็มีนางสาวกุสุมาวตีซึ่ง มันไม่ใช่วาระของกรรมาธิการเชิญมาชี้แจง
คือเหมือนอยู่ๆก็โพล่งขึ้นมาใช่ไหม
อยู่ๆก็เหมือนเสียบเข้ามาพูดง่ายๆอ่ะส่อว่ามีเจตนาพิเศษเพื่อมาใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทย
เพราะวันนั้นมีผู้สื่อข่าวอยู่ด้วยไงคะ
ใช่ใช่ คุณสุขสมรวยยังบอกว่าวันนั้นเนี่ยดิฉันได้เปิดไมค์ชี้แจงต่อคุณกุสุมาวตีนะคะ
อือหือ
ซึ่งบอกว่าได้บิดเบือนในที่ประชุมอย่างทันทีนะคะแล้วก็ได้ขอบันทึกรายงานการประชุมด้วย
อืม
ต่อประธานคณะกรรมาธิการเพื่อจะแจ้งเอาผิดทั้งคุณกุสุมาวตีคุณจันเพ็ญตามกฎหมายทั้งนี้ก็ปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองด้วย
โอ้ อ๋อ จะแจ้งความหมิ่นประมาทใช่ไหมซึ่งล่าสุดทางคุณสุกุสุมานวตีเนี่ยเขาก็บอกว่าแจ้งเลยคือท้าทายนะคะว่าให้แจ้งความเลยเดี๋ยวเขาจะได้ขอศาลให้เรียกเอาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม
ใช่ค่ะใช่ อ่าฮะ อืมอืม
ก็ เป็นวิวาทะแต่มันก็มีจุดน่าสังเกตตรงที่โอเคคือฝั่งหนึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยคุณกุสุมานวตีให้สัมภาษณ์ในวันนี้เขาก็พูดชัดเจนนะว่าเอ้ยเขาไม่ได้อยากคุยกับหัวหน้าพรรคสีน้ำเงินหรอกเพราะตัวเขาคือสีแดง
อืม
เขาพูดแบบนี้มันก็เลยเกิดเป็นภาพของ สองเครือข่ายสองสี
อืม
ที่มา โจมตีกัน
ใช่ใช่
ค่ะ <chuckles>